สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้จะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบสี่ ข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบเก้า ด้วยกันครับ
เยเรมีย์บทที่ สี่สิบสี่ ข้อ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า
เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลจึงตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะมุ่งหน้าของเราต่อสู้เจ้าด้วยหายนะและจะตัดยูดาห์ออกเสียทั้งหมด เราจะเอาคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ไปเสียผู้ซึ่งมุ่งหน้ามาที่แผ่นดินอียิปต์เพื่อจะอาศัยอยู่นั้นและพวกเขาจะถูกผลาญเสียหมดเขาจะล้มลงในแผ่นดินอียิปต์เขาจะถูกผลาญด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหารตั้งแต่ผู้น้อยที่สุดจนถึงผู้ใหญ่ที่สุด พวกเขาจะตายด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหารและเขาจะกลายเป็นคำสาปเป็นที่น่าหวาดหวั่นเป็นคำแช่งและเป็นคำตำหนิ เราจะลงโทษคนเหล่านั้นผู้อาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ดังที่เราลงโทษกรุงเยรูซาเล็มด้วยดาบด้วยการกันดารอาหารและด้วยโรคระบาดจนคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ผู้ซึ่งมาอาศัยในแผ่นดินอียิปต์นั้นจะไม่รอดพ้น หรือเหลือกลับไปยังแผ่นดินยูดาห์ที่ซึ่งเขาปรารถนาจะกลับไปอาศัยอยู่เพราะว่าเขาจะไม่ได้กลับไป นอกจากผู้ลี้ภัยบางคน แล้วผู้ชายทุกคนที่รู้ว่าภรรยาของตนได้ถวายเครื่องหอมแก่พระอื่น และผู้หญิงทุกคนที่ยืนอยู่ใกล้เป็นที่ชุมนุมใหญ่ คือประชาชนทั้งหมดที่อาศัยในปัตโรสในแผ่นดินอียิปต์ได้ตอบเยเรมีย์ว่า สำหรับถ้อยคำซึ่งท่านได้บอกแก่เราในพระนามของพระยาเวห์นั้นเราจะไม่ฟังท่านแต่เราจะทำทุกสิ่งที่เราได้บนไว้คือเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์ และเทเครื่องดื่มถวายแด่พระนางดังที่เราได้ทำทั้งพวกเราและบรรพบุรุษของเรา บรรดากษัตริย์และเจ้านายของเราในเมืองต่างๆของยูดาห์และตามถนนหนทางในกรุงเยรูซาเล็ม ทำอย่างนั้นแล้วเราจึงมีอาหารบริบูรณ์และอยู่เย็นเป็นสุขและไม่เห็นสิ่งร้ายใดๆตั้งแต่เรางดการเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์และเทเครื่องดื่มถวายแก่พระนางเราก็ขัดสนทุกอย่างและถูกผลาญด้วยดาบและด้วยการกันดารอาหาร และพวกผู้หญิงกล่าวว่า เมื่อเราเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์และเทเครื่องดื่มถวายแก่พระนางที่เราได้ทำขนมพิมพ์รูปพระนางถวาย และที่ได้เทเครื่องดื่มถวายแก่พระนางนั้น เราทำนอกเหนือความเห็นชอบของสามีของเราหรือ
ในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ มีหลายสิ่งเหลือเกินที่จูงใจเราในการตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไรก็ตาม และบ่อยครั้งที่โลกนี้ สังคมโลกนี้ค่านิยมของโลกนี้ได้ให้ผลประโยชน์จนทำให้เราเองนั้นเลือกที่จะทิ้งพระเจ้าไป ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าพวกเราจำเป็นที่ต้องคิดถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า จำเป็นที่จะต้องจงรักภักดีต่อพระเจ้าพระบิดาของเราอย่างหมดหัวใจของเรา ดังนั้นถ้าเราเองจะรักพระเจ้า จงหยุดที่จะรักโลกเดี๋ยวนี้ คำถาม เพราะเหตุใดล่ะที่เราเองจะต้องหยุดรักโลกและวิถีของโลกนิยมด้วย ถ้าเราเองจะรักพระเจ้า จากพระคำของพระเจ้านะครับในข้อ สิบเอ็ดถึงข้อ สิบเก้า ของเยเรมีย์บทที่สี่สิบสี่เนี่ยได้ให้เหตุผลอย่างน้อยอยู่สามประการด้วยกัน เพื่อเราเองจะต้องหยุด ที่จะรักโลกและวิถีแห่งโลกนิยม จงหยุดรักวิถีแห่งโลกนี้เดี๋ยวนี้เพราะว่า ถ้าเรายังคงรักโลกอยู่สักวันหนึ่ง เราเองจะไม่เชื่อฟังพระเจ้า ในข้อที่ สิบห้าถึงสิบหก เนี่ย เราได้พบว่าเมื่อเขาเองได้รักวิถีของโลกได้รักรักผลประโยชน์ที่จะได้มาเนี่ยพวกเขาเองเนี่ยตั้งใจที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าในข้อ สิบห้า สิบหก โดยทิ้งพระเจ้ากันทั้งครอบครัวเลยเราอาจจะอยู่ในครอบครัวคริสเตียนและเมื่อครอบครัวคริสเตียนมีคนหนึ่งคนใดเนี่ยนะเริ่มเห็นแก่ประโยชน์เริ่มเห็นแก่โลกเริ่มสนุกสนานตามโลก มันจะพาเชื้อเหล่านี้เข้ามาสู่ในบ้านเพราะว่าถ้าเราเห็นบางคนในในครอบครัวไม่จริงจังและยังคงใช้ชีวิตเหมือนกับคนที่อยู่ในโลก ก็จะมีข้ออ้างบอกดูสิ พ่อเรายังทำเลย แม่เรายังทำเลยพี่เราก็ยังทำเลย ไม่เห็นเขาจะเป็นอะไรเลยสงสัยเราก็ทำได้ดังนั้น ระวังดีๆนะครับสักวันหนึ่งเนี่ย การที่เรารักโลกนิยมปล่อยให้มันมีโอกาสครอบงำชีวิตของเราสักวันหนึ่งเราเองเนี่ยจะไม่เชื่อฟังพระเจ้ากันทั้งครอบครัวเลย ดูในข้อสิบเก้านะ ดูสิพระคัมภีร์บอกว่าไง ผู้หญิง ก็เห็นดีด้วยจึงทำ ผู้ชายทำไมครับก็เห็นชอบด้วยจึงปล่อยเห็นอะไรผู้หญิงเห็นดีที่จะเทเครื่องบูชาและเครื่องถวายแด่เจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์ผู้ชายก็อยู่ใกล้ๆก็เห็นชอบด้วยก็ปล่อยนะ เขาเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าดูสิ ตอนที่ฉันทำเครื่องบูชาพระอื่นไม่ใช่พระยาเวห์เนี่ยสามีของฉันก็เห็นชอบด้วยดูสิเขาไม่เห็นว่าอะไรเลย งั้นพี่น้องที่รักครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรักโลกการเชื่อฟังของพระเจ้าจะหายไป และบางทีก็ทิ้งพระเจ้าทั้งครอบครัวและบางทีก็กบฏต่อถ้อยคำของพระเจ้าด้วยในข้อสิบหกบอกว่ายังไง สำหรับถ้อยคำซึ่งท่านได้บอกแก่เรา เรา จะไม่ฟัง มีใคร มีใครในคริสตจักรหรือคริสเตียนที่เรารู้จักบ้างไหมครับกล้าพูด อย่างนี้เลย เมื่อเขาเริ่มเห็นแก่ประโยชน์เมื่อเขาเห็นแก่ผล ผลประโยชน์ที่จะได้หรือความสนุกสนานบันเทิงที่โลกนี้มอบให้กับเขา คนในเวลานั้น กล้าที่จะพูดว่าเยเรมีย์ทุกสิ่งที่ท่านพูดมาในนามของพระเจ้านะ ฟังดีๆนะเราจะไม่เชื่อฟังทำตามหรอก นี่เป็นสิ่งที่เจ็บปวดจริงๆกับกับพระเจ้าเจ็บปวดจริงๆกับคนที่รับใช้พระเจ้าอยู่ ผมก็ไม่รู้เยเรมีย์ร้องไห้เลยหรือเปล่าแต่สำหรับผมเนี่ยสะเทือนใจมากเมื่อได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ สักวันหนึ่งคุณจะไม่เชื่อฟังพระเจ้าถ้าเราเองดำเนินชีวิตตามโลกนิยม โดยไม่เกรงกลัวพระเจ้าเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มให้นิยมให้ค่านิยมกับโลกเข้ามาครอบครองจิตใจของเรามากขึ้นความน่ากลัวของพระเจ้าในชีวิตของเราจะลดน้อยลงในข้อสิบหกเขาบอกว่าไงในพระนามของพระยาเวนั้นเราจะไม่เชื่อฟัง ในพระนามของพระยาเวนั้นคืออะไรคือเยเรมีย์ได้บอกว่าพระเจ้าเองสั่งให้ทำอะไร โดยสิทธิอำนาจเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ว่าในพระนามของพระเจ้า นั่นหมายความว่าเป็นสิทธิอำนาจและคนเหล่านี้ ไม่ยอมรับสิทธิอำนาจนั้นเขาตั้งใจที่จะฝ่าฝืน จงหยุดรักโลกนิยมและวิถีแห่งโลกนี้เพราะว่าสักวันหนึ่งคุณจะทิ้งพระเจ้าอย่างแท้จริง โดยรักผลประโยชน์จากโลกมากกว่ารักพระเจ้าดูสิในข้อสิบเจ็ดเขาว่ายังไง แต่เราจะทำทุกสิ่งที่เราเองได้บนไว้คือเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์และเทเครื่องดื่มถวายพระนาง ทำอย่างนี้แล้วเราจึงมีอาหารบริบูรณ์และอยู่เย็นเป็นสุขและไม่เห็นเหตุร้าย อะไรทำให้เขาเองถวายเครื่องบรรณาการแด่รูปเคารพเหล่านั้น ก็เพราะว่าเขาคิดว่าการทำอย่างนั้นเนี่ย เขาจึงมีกินและพอเห็นแก่กินเห็นแก่อยู่เห็นแก่ความสะดวกสบายเห็นความสนุกสนานเขาเลือกที่จะทิ้งพระเจ้า หลายครั้งคริสเตียนบางคน ที่เลือกที่จะดำเนินชีวิตในโลกนิยม ใครๆเขาก็ทำกันเนาะ ใครๆเขาก็ให้ใต้โต๊ะกันใครๆเขาก็ไม่จ่ายภาษีกันใครๆเขาก็ฝากไฟแดงกัน เราทำอย่างนั้นไหม เราเห็นแก่ผลประโยชน์แต่ไม่ฟังในสิ่งที่พระเจ้าเองบอกว่าเราต้องสัตย์ซื่อ พี่น้องที่รักครับ สิ่งนี้มันจะทำให้เราเองทิ้งพระเจ้าโดยมันจะสร้างความเชื่อผิดๆให้แก่เราด้วย ในข้อสิบแปดบอกยังไงตั้งแต่เรางด การเผาเครื่องหอมถวายเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์หรือเทเครื่องดื่มถวายแก่พระนางเราก็ขัดสนทุกอย่าง และถูกผลาญด้วยดาบ และด้วยการกันดารอาหาร เขามีความเชื่อผิดๆว่าเจ้าแม่แห่งฟ้าสวรรค์นี่แหละที่เรากำลังถวาย จะทำหน้าที่ปกป้องเราแต่พอเราเองไม่ทำทำให้เจ้าแม่โกรธเจ้าแม่ไม่ปกป้องดังนั้นวันนี้คริสเตียนหลายคนอาจจะมีความเชื่อผิดๆเนาะ ความเชื่อผิดๆก็คือว่าถ้าไม่ทำตามเขาเราอยู่ไม่ได้เราเป็นคริสเตียนส่วนน้อยเรายืนหยัดในความถูกต้องของพระเจ้าไม่ได้ไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้ เราเองเลือกที่จะทิ้งพระเจ้าทางอ้อมไหม แน่นอนวันอาทิตย์เรามาโบสถ์นมัสการพระเจ้าถวายทรัพย์ เมื่อออกมาเราทำอะไร เราทิ้งพระเจ้าด้วยเห็นแก่ผลประโยชน์หรือมีความเชื่อผิดๆคิดว่าเราทำอย่างนั้นแล้วก็จะได้ผลประโยชน์ที่ดีไหม จงหยุดรักโลกเพราะว่าสักวันหนึ่งคุณจะพินาศแน่ๆนี่เป็นภัยพิบัติจะตามมาทันเราในข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบสี่นะครับสักวันหนึ่งคุณจะพินาศแน่ถ้าเราถ้าเราเองคงรักโลกอยู่เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเป็นศัตรูต่อสู้กับเรานี่เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากในข้อสิบเอ็ด สิบสองเนาะ พระคัมภีร์ได้พูดไว้ในข้อสิบเอ็ดว่าเราจะมุ่งหน้าของเราต่อสู้เจ้า การต่อสู้ของพระเจ้าที่ต่อต่อสู้ชีวิตของเราเนี่ยจะนำพามาด้วยหายนะและการทำลายการตัดขาดเราออกจากพันธสัญญาแห่งการคุ้มครองการอวยพระพร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเองรักโลกเท่ากับว่าเราทิ้งพระเจ้าและเราเตรียมตัวที่จะรับภัยพิบัติได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อที่สี่บอกว่า คนไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ท่านทั้งหลายรู้ว่าการเป็นมิตรกับโลกนั่นคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าไม่ใช่หรือเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องการเป็นมิตรกับโลก ก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า คำถามให้เราเองตอบเร็วๆก็คือว่าระหว่างเรากับพระเจ้าใครเก่งกว่ากัน ระหว่างเรากับพระเจ้าเราหารตัวจะเป็นศัตรูกับพระเจ้าไหม แน่นอนไม่มีใครปักหลักและชูตัวเองว่าเป็นศัตรูกับพระเจ้าด้วยด้วยหน้าต่อหน้า แต่ด้วยเชิงประพฤติด้วยเชิงการกระทำการที่เรารัก โลกนี้การที่เราเองต่อสู้ขัดขืนขัดขวางต่อพระประสงค์ของพระเจ้านั่นคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้า และในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่เจ็ด อาจารย์เปาโลบอกว่าเพราะว่าการเอาใจใส่เนื้อหนัง คือการเป็นศัตรูกับพระเจ้า เราไม่ได้กำลังเขียนป้ายประท้วงพระเจ้าเนาะแล้วก็บอก ไม่เอาพระเจ้าโดยโดยซึ่งหน้า แต่การประพฤติตามเนื้อหนังสันดานบาปปล่อยให้เนื้อหนังทำงานก่อให้เกิดการให้บางสิ่งบางอย่างสำคัญกับพระเจ้ายังคงอิจฉายังคงต่อสู้กันยังคงขัดแย้งกัน นั่นเป็นผลงานของการ ทำงานของเนื้อหนัง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีพฤติกรรมอย่างนั้นยังมีการล่วงประเวณียังคงมีการขโมยยังคงมีการฆ่ากันยังคงมีการให้ร้ายกันนั่นคือพฤติกรรมแห่งศัตรูของพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องที่รักครับ สักวันหนึ่งคุณจะเจอภัยพิบัติแน่ๆเมื่อเรายังคงรักโลกอยู่โดยพระเจ้าเองจะทรงลงโทษคุณแน่นอนในข้อสิบสามบอกว่าเราจะลงโทษคนเหล่านั้นผู้อาศัยอยู่ในแผ่นดินอียิปต์พวกเขาเองตัดสินใจที่จะทิ้งเยรูซาเล็มมาในขณะที่พระเจ้าบอกให้อยู่เถอะเราจะเริ่มต้นกันใหม่แต่พวกเขาเองไม่ไว้วางใจพระเจ้าเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาปรารถนาด้วยการมาอยู่ที่อียิปต์พระเจ้าจึงบอกว่าโอเคถ้าเจ้ามองว่าอียิปต์เป็นที่ปลอดภัย จงจำไว้เราจะลงโทษตัวเจ้าแล้วก็อียิปต์ด้วย ในข้อสิบสี่บอกว่า จนคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ผู้ซึ่งอาศัยในแผ่นดินอียิปต์นั้นจะไม่รอดพ้นหรือเหลือกลับมายังแผ่นดินยูดาห์ ดังนั้นการลงโทษนั้นจะรุนแรงมาก แผ่นดินอียิปต์นั้น เป็นแผ่นดินที่พวกเขาเชื่อว่าปลอดภัย เป็นแผ่นดินที่ให้อนาคตให้ความสุขสมบูรณ์แก่เขา มันคงไม่ต่างอะไรจากโลกนี้ที่เราคิดว่าถ้าเราตามโลกไปเดี๋ยวเราก็จะได้ผลประโยชน์พระเจ้าเหรอเอาไว้สำหรับวันอาทิตย์ไว้สำหรับบางบางเวลาที่เราเองรู้สึกว่าเราเองอยากจะสบายใจ หรือเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าให้เราผ่านพ้นสิ่งที่เราเองนั้นมีอุปสรรค นั้นพี่น้องที่รักครับ จำเป็นที่เราเองต้องกลับมาใส่ใจ ในชีวิตของเรานะ วันที่เรารักโลกมากไปหรือยัง เราให้ค่านิยมของโลกมาแทนที่ค่านิยมหรือคุณค่าของพระเจ้าที่ให้กับเราไหม ดังนั้นขอพระเจ้าเมตตาทั้งพี่น้องและผมจงหยุดรักโลกและวิถีแห่งโลกนี้เสียเดี๋ยวนี้เพราะว่าไม่งั้นสักวันหนึ่งเราจะทิ้งพระเจ้าสักวันหนึ่งเราเองจะไม่เชื่อฟังพระองค์และสักวันหนึ่งความพินาศจะมาสู่ชีวิตของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ แน่นอนที่สุด ยังไม่ถึงเวลาที่พระองค์จะนำข้าพระองค์ทั้งหลายออกจากโลกนี้ และแน่นอนที่สุดพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์อยู่ในโลกนี้เพื่อทำพันธกิจของพระองค์ ในการช่วยเหลือคนอื่นให้ถึงความรอด พระองค์เจ้าข้าขอยกโทษให้แก่ข้าพระองค์ ด้วยที่เราเองนั้นได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามโลกนิยม และได้ให้อิทธิพลของโลกนี้ครอบงำชีวิตของเรา ขอยกโทษที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเห็นแก่ผลประโยชน์ เห็นแก่ความสนุกสนานบันเทิง เห็นแก่ความสะดวกสบาย ได้ทิ้งพระองค์ และกำลังอยู่ในความพินาศ พระองค์เจ้าข้าขอยกโทษให้แก่เราขอช่วยเราจะรักพระองค์มากขึ้น และขอให้เราเองจะอุทิศตัวในการเชื่อฟังธรรมตามพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรนะครับในการติดตามคลิปคลิปนี้ขอช่วยกดไลค์กดแชร์และก็หากมีข้อคิดเห็นหรืออยากจะแบ่งปันอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้นี้เลยนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ